พี่แทยง
นี่
มาแล้ว
เนี่ยเป็นภาพตำนานมากเลยนะภาพเนี้ย
จริง
ของพี่แทยง
พยายามจะเต้นตามมากทุกคน ไม่ได้จริงๆเลยว่าแบบเก่ง
แทยงดีมากเลยอ่ะ
อุ้ยน่ารักมากเลยอ่ะ
โอ้โหดูสร้อย
สร้อยแบบ
กูแพ้เลย
โอ้ยชอบมากว่าหัวมากเลยอ่ะ โอ้ยใครอ่ะโอ้ยใครอ่ะพี่แทยงเหรอ โอ้ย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 เต้น เป็นไงคะพี่สไลด์ออกมาจากหน้าจอ
ไหวปะ ไหวปะเห็น
โอ้แต่ว่าช็อตเพลงกัน
เออโหนะโห
อันนั้นคือแพงมากอ่ะ
การที่พี่แทยงห้อยโหนมา chandelier โอ้โห
โอ้
รับบทแบบ
กายกรรม
กายกรรมอ่ะ ที่สุดปะพี่แทยงคือที่สุดปะทุกคน และการพกนี่ reference พกหัวค่ะ reference พกหัวค่ะ
เป็นแรงบันดาลใจที่ดี
เออไม่ไหวแล้ว จากที่เรารักเขาอยู่แล้วอะ
เออ
ทุกวันนี้ก็ไม่สามารถ move on ได้ อยากให้ทุกคนไปเห็นห้องนอนเราตอนนี้
คือถ้าเกิดไปห้องนอนเต้ยอ่ะ
แน่นมาก
ถ้าไปห้องนอนเต้ยอ่ะจะออกจากบ้านต้องกักตัวสิบห้าวันนะ
เหมือนไปเกาหลี
ใช่อยู่เกาหลี
ขอร้อง
กลับมาเพราะกลับมาเกาหลี
ก็คือเป็นพิพิธภัณฑ์แทยงสาขาประเทศไทยสาขาไทยแลนด์
จริง
ไม่ไหวแล้วแล้วก็คือแบบพี่แทยงเราว่ามันคือมาตรฐานของพี่แทยงในการที่ลุคไหนก็เอามาใส่ที่แทยง
ประทับใจในลุคนี้ไหม เอามาใส่พี่แทยง
อะไรที่ดูจะไม่รอดเอามาใส่ที่นี่สิจ๊ะรอดจ้ะ
จริง
เสื้อผ้าหน้าผมอะไรต่างๆ คือ
ดีมากเลย
ไปหมด
โอ้ย
โอ้
คิดถึงเขาจังเลยเนาะ
โอ้ยพี่แทยงโอ้ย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 
ว้าว
โอ้โหโอ้โหโอ้โห พี่แทยง โอ้ย
พี่แทยง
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 คือ
ถึงไหม
คิดถึงมากทุกคนพี่แทยงอ่ะ เรายิ่งแบบเรายิ่งแบบพอมาเห็นแบบพอมาเห็นได้ได้เห็นผลงานของเขาอะไรเงี้ย แล้วเรารู้สึกว่า โอ้ย
ดีใจ
ดีใจทุกคนดีใจมากจากการที่ได้เห็นพี่แทยงมามีผลงานให้เราได้ดูอีกครั้งหนึ่งจากจากที่เรารู้ไปว่าพี่แทยงมีอาการป่วยอะไรเงี้ยก็ต้องพักรักษาตัวอะไรอย่างเงี้ยแต่พอแบบได้มาเห็นงานแล้วเงี้ยแล้วเราเรารู้สึกว่าเรารู้สึกดีใจมาก แล้วก็เรามีความรู้สึกว่าพี่แทยงอ่ะเขาเข้ากับภาษาญี่ปุ่นมากเลยอะมันมันมันจะมีท่อนแรปที่แบบพี่แทยงเขาแรปอะแล้วมันคำมันเข้าปากเขามาก
ใช่ใช่
และคือความเป็นพี่แทยงก็ยังคงเป็นพี่แทยงอยู่ทุกคน ทุกคนจะแต่งชุดโทนเดียวกันแต่พี่ยงจะโดดกางเกงแดงออกมาก็แบบว่าก็คือเจอแบบว่าความแบบอะไรที่เสื้อผ้าที่แบบว่าดูยากๆพี่แทยง carry อยู่
จริง
จริงทุกคนแล้วผมสว่างสว่างเนี่ยผมขาวๆผมทองทองอะไรเงี้ยดีมากทุกคน
สีอะไรก็ได้เป็นคนที่แบบทำสีอะไรก็ได้จริงทุกคน
ไม่ไหวแล้วทุกคนพี่แทยงคือที่สุดในใจ โอ้ยพี่แทยง
ไมอามี่ไมอามี่บีช อย่ามองแบบนี้
ผมแบบเท่อีกแล้วอ่ะ
เพลงมันสนุกมากเลยอ่ะ
ไปแล้ว
โอ้ย
โอ้ยพี่แทยง
ว้าวโอ้
อันนี้คือเพลงใหม่เหรอ
ใช่ คือต้องมองใครอ่ะ
นึกเจงนึกเจงนึกเจง
โอ้
โอ้ย
มือกูมือกูเจ็บหมดแล้วนะบีบมือตัวเองเลย
เหงื่อแตกมากร้อนไม่ไหว
โอ้ยโอ้ย
ไม่ใส่อะไรข้างใน
ไม่ใส่อะไรข้างในพี่แทยง
โอ้โห
ชุดแบบเครื่องทรงแบบว่า
เครื่องทรงจริงๆมึงใช้คำนี้
ชอบมาก
โอ้
นี่คือก๊อดจริงๆ
โอ้โหพี่แทยง
เขาคือกอดอ่ะ
ลอยมาจากไหน
ก็คือลอยลงมาเลยค่ะแม่
อ่ะให้มันจบจบลอยเลย
เชียร์ควีน
คือเครื่องทองเงิน อะไรทองเงิน
ขอร้องนะ
อะไรทองเงิน ว้าว
เออเอาดีครับเอาดีครับ คิดถึงสามเจ็ดจริง
สิ่งที่ดีอ่ะมันควรต้องบอกต่อแล้วการบอกต่อของเราคือการทำแบบนี้เว้ย
เราว่ามันมันเป็นเรื่องที่เราดีใจมากกว่าเพราะว่าเราก็เป็นถือว่าเป็นช่องเล็กๆช่องหนึ่งที่ที่เราว่าแฟนๆ เอ็น ซี ที ค่อนข้างที่จะติดตามช่องเราประมาณนึงแล้วแหละเพราะว่าเราค่อนข้างชัดเจนว่าเราเป็นแฟนน้องๆจริงๆตั้งแต่แบบคลิปแรกๆเราเราค่อนข้างออกตัวมากๆว่าเฮ้ยเราคือแฟน เอ็น ซี ที แล้วเราตั้งใจที่จะทำผลงานน้องๆหลายๆคลิปเพื่อที่จะเป็นกระบอกเสียงเล็กๆแหละที่จะแบบ เออให้คนมารู้จักวงนี้มากขึ้นเราคงดีใจมากๆที่ในวันหนึ่งมีคนเห็นถึงความตั้งใจของน้องอะ
คือถึงแม้เราเราจะตามน้องๆได้ไม่นานอะแต่ว่า คืออยากจะขอบคุณมากๆคือมันเป็นปีที่ยากลำบากมากเลยสำหรับทุกๆคนรวมถึงเราด้วยถูกไหมคือแบบบางวันที่แบบว่ารู้สึกเหนื่อยรู้สึกเครียดกับอะไรที่เจอมาข้างนอกอะแต่พอกลับมาแล้วมีน้องๆ คอยให้ความสุขเราอะแล้วเราจะลืมปัญหาต่างๆได้ ก็เลยแบบรู้สึกดีใจแล้วก็ รู้สึกดีใจที่ได้เห็นน้องๆมีทุกวันนี้ แล้วก็อยากจะ support น้องๆต่อไปเรื่อยๆ
เนี่ยมันคือการที่เราสนับสนุนความฝันของน้อง
ใช
ใช่
่
และเราเป็นแค่จุดเล็กๆเท่านั้นเองทุกคนแต่เราว่ามัน impact นะ
อืม
ในแง่เรารู้สึกว่าน้องจะเห็นหรือไม่เห็นข้อความที่เราบอกในคลิปนี้
อืม
หรือน้องจะเห็นไม่เห็นข้อความที่เราเม้นใน
อืม
ไอ จี หรือใดก็ตามแต่
อืม
เออ
แต่เรารู้สึกว่าอย่างน้อยที่สุดอะ
ก็เป็นจุดหนึ่งหนึ่ง
พลังที่เรา
ใช่
ใช
เป็น
เออ
พลัง
พลังเล็ก
่
ที่ดีอ่ะ
จริง
ที่เราจะส่งไปถึงน้องได้ว่าเราศรัทธาในความฝันของน้อง
จริง ใช่
และเราก็พร้อมที่จะยืนอยู่ข้างๆเสมอในสิ่งที่น้องเลือกในทาง
ใช่
อืม
นี้
ทางไหนก็ตาม
ทางไหนก็ตามแต่แลกชีวิตด้วยหยาดเหงื่อแรงกายและแรงใจที่
อืม ใช่
อืม
ไม่สามารถประเมินค่าได้จริงๆมากๆมันยิ่งใหญ่มากเลยกับการที่คุณกลายมาเป็นความสุขของเราในในวันที่อย่างที่เต้
จริง เขาใจยิ่งใหญ่มากๆเลยนะ อืม ใช
ๆเป็นเหมือนเป็นเหมือนส่วนหนึ่งในชีวิตไปแล้วอะ
ยบอกอ่ะ มันคือส่วนหนึ่งในชีวิตงั้นเรารู้สึกว่าเราดีใจ
จริง อืม
มากๆที่เราแบบยังได้เห็นน้องอยู่ตรงนี้ แล้วก็คิดว่าน้องคง
ใช
เก่งจริง
ต้องไปได้ไกลมาก
่
เพราะว่าพวกเราทั้งหมดอะไม่ได้ อยากจะหวังอะไรกับน้องมากเลยเอาแค่
กินอิ่มนอนหลับ
น้องได้ อิ่มนอนหลับมีความ
มีความสุข
จริง
นอนหล
สุข
ตื่นมายิ้ม
ับ
ได้แบบทำสิ่งที่ตัวเองรักแล้วก็เออ
ไม่ปวดหลัง
ใช่
ไม่
ไม่
ก็พอแล้ว
โบราณ
ไม่เจ็บ
จริง
ไม่
จริง
ไข้ได้ป่วยแค่นั้น
โบราณ
จริงแค่แบบ
เลยอะเราอยากให้น้องแบบมีความ
กินข้าวให้อิ่ม
แค่เห็นแค่ได้มาเห็นพี่แทยงไลฟ์แล้วก็หัวเราะให้ดูแล้วก็มีความสุขแล้วอะ
สุขแค่นั้น จริงหรือน้องแค่แบบถ่ายรูปอะแบบลงรูปเจ้าสัตว์เลี้ยงต่างๆ
เออใช่ไหม
เออ
ของเขาหรืออะไรก็ตามแต่
มาหลับมาหลับให้ดู
เรา happy มากๆใช่
มาหลับให้ดูถ่ายรูปหมาแมวให้ดูอะไรอย่างเงี้ย
เรารู้สึกว่าเขาก็พยายามให้ความสุขกับพวกเราเหมือน
ใช
ใช่
กับเขาก็อัปเดตชีวิตเขาแหละว่าเขา
่ อ่า
เขา happy ด
ทำอะไรยังไงอยู่เออมีความสุขนะ
ี
ฝากช่องด้วยที่ทุกคนอยากจะสถาปนาช่องเราเป็นช่องของด้อมเขียว
เป็น น้ำเขียว
ขอบคุณมาก
ยินดีมากและขอบคุณมาก
เขียวไม่เขียวไม่รู้
ขอบคุณค่
จริง
ขนาดใส่ขาวยังเขียวเลย
ะ
ๆ
เห็นป
เอ
เออ
ะ
เรารู้สึกเออเราเรารู้สึกดีใจที่น้องๆเห็นถึงความแบบเป็นแม่ของ
อ
เอ็นซี
อืม
ทีซึ่งใช่ลูกเข้าใจถูกแล้ว
ใช่
รักมาก
รักมาก
โอเค
ไม่มีอะไรกัน
รักมากไม่มีอะไรกั้น
ครับผม นั่นแหละเนาะนะครับก็อยากส่งต่อความรู้สึกดีๆอย่างนี้ให้กับทุกคนนะครับผมยังไงก่อนจากกันไปก็อย่าลืม
เด็กเป็นพระครู กดไลค์ค่ะ
กดแชร์ค่ะ
กด subscribe ให้เราด้วยนะครับ
กดกระดิ่งกิ๊งๆให้เราด้วยนะครับ
แล้วก็อย่าลืมติดตามพวกเราเหมือนเดิมอีก สาม ช่องทางทาง Facebook Twitter Instagram ชื่อ Watch
Watchwhy Channel ตรงนี้เล
ตรงนี้เลยครับ
ยสำหรับวันนี้พวกเราทั้ง ห้า คนขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย เอ็น ซี ที เย้